โอเค อ้าวเหรอ ยังอยู่ในนี้เหรอ View Channel หมุนติ้วติ้ว เหรอ ใช่มันดังอยู่เหมือนกันนะ โอเค ติ้งลดลงอีกหน่อยนึง โอเค ไม่ได้ โอเค มา เดี๋ยวค่อยไปเช็คภาพทีหลัง ลอง test ดูก่อน โอเค play Classic Expert Classic ใช่เพลงมันดังว่ะ อ๋อ ไม่ได้เปิดอันนี้สุดด้วยนะเนี่ย โอเค อือหือ นี่ภาพไม่งสุดแล้วใช่ไหม โอ้โห แป๊บนะ ดังอยู่ดังอยู่ อ้าวแม่งลืมอ่านอีก setting อ่ะ คือไงกด R เหรอ โอ้แต่ภาพมัน โอ้โห เราไม่ได้อ่าน tutorial ด้วย รีเซ็ตได้ปะ มา โอ้ภาพมันต้องเล่นใกล้มากเลยว่ะ เอ้า โอเค กด R บนคีย์บอร์ดเพื่อ rotate building อ๋อ โอเค มีถนน ที่ ป้ายเหรอ โอเค2 คูณ 1แล้วยังไงต่อ อ๋อ โอเค อ่ะ ก็จะได้คนเพิ่ม แค่นี้เลยเหรอ มา แล้วไงวะ โอเค ตรงนั้นเป็นบ้าน แล้วบวก <coughs> คนบวก1ทุกครั้งที่จบวันเหรอ you day for 14 วัน get a random festival ad โอเค มา แล้วคือ อ๋อ โอเค เรายังเล่นได้อีก นี่ไง1เหรียญ เป็นถนน discard a card and draw ก็คือทิ้งการ์ด เราถนนดีกว่า อ๋อ ถนนเป็น2แผ่นด้วยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้น่าสน อ๋อ อันนี้เป็น1คูณ1อ่ะ โอเค หมด next day มีบ้าน โอเค เพิ่มคนของคุณ to max โอเค ยิ่งประชากรเยอะ ยิ่งได้คนเยอะ house ตรงนี้มันไม่น่าทำแยกแล้วปะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโซนบ้านไปเลย โล่นี่คืออะไรวะ Main resource น้ำไฟฟ้า safety เอาความปลอดภัย โอเค ถ้าต่ำกว่า 20 game over อ๋อโอเค งั้น อันนี้ ทำไมวะ อ๋อ ต้องใช้1เหรียญตังค์ไม่พอ อันนี้ก็คือ ทิ้งการ์ดแล้วบวกใหม่ไม่เอา โอเค แล้วสองฮะ by 1 at the end you trouble meter คืออันนี้โอเค ปัญหา โอเค จะเพิ่ม 1 ทุกๆการจบวันและ โอเค ได้ เมื่อคุณ โอเค เพิ่ม cost ในการสร้าง อันนี้คือ as long you are ก็คืออันนี้คืออะไรวะ อ๋อ environment โอเค under -10 อยู่จะบวก1อัปเกรดเหรอ โอเค เพิ่มค่าใช้จ่ายในการ building 3 forest อ๋อจะบวก1โอเค โอเค อันนี้น่าสนใจนะ คลินิกจะลบไฟ3ไฟจะหมด อันนี้ดีกว่า น่าสนใจกว่าโอ้แต่7เหรียญเลยเหรอ Popular Bomb ลองดู อ๋อ โอเค เพิ่มการ์ด ก็จะมีอันนี้เหรอ อ๋อ ต้องเลือกการ์ด1ใบที่จะทิ้ง โอเค ถ้าเราเลือกอันนี้ เรากด discard เราก็จะได้ใบใหม่ โอเค ได้เป็นถนน ฮะ discard a card and generate อ๋อ จะทำถนนไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา โอเค งั้น next day ดีกว่า ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือ แล้วก็ดอใหม่ อันนี้คือ lose เสีย1 resource โอเค เสียงเสาไฟฟ้า อันนี้ดีกว่าน่าจะ work โหแต่งี้เราจะเพิ่มเงินได้ยังไงวะ เพราะว่าอันนี้แม่ง7เหรียญ โอเค โอเค เสีย2ไฟ work กว่า โอเค ได้ถนนมา2เหรียญเหรอ แต่อยากบวกบ้าน ไอ้7เหรียญนี้น่าจะยากสุดๆ ฉะนั้น ทิ้งอันนี้แล้วถนนดีกว่า โอเค work กว่า อ่ะ โอเค โอเค next day 4เหรียญ3เหรียญโอเค โอ้ โอเค มา ไอ้4นี่น่าจะยาก ไอ้3ไม่มีโอกาสเล่น เอา3มาก่อนแล้วกัน ไม่มีการเล่น อ๋อ แต่มันคูณ2เป็น6อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ อันนี้เป็นเด็ก อ๋อ โอเค แล้วเราก็ไม่ควร คุณไม่สามารถ play go ได้ คลิก manage โอเค อ๋อ สามารถ spend ได้ด้วย โอเค งั้นอันนี้111 เพื่อเคลียร์การ์ดทิ้ง โอเค แล้วไงต่อ อันนี้จะบวก2กับ เราก็ทำถนนไปก่อน ไอ้2นี่น่าเล่น แต่มันก็มาเป็น5อยู่ดีป่ะ ก็คือเราก็จะไม่มีเงินต้องเพิ่มจำนวนประชากร แต่ว่าเราลงพวกนี้ไม่ได้ เราเลือกการ์ดผิดเหรอ อ่ะ next day เป็น7ก็จะเป็น6โอเค มี3บาทก็คือดอ2การ์ด ลองดอ โอ้โห0บาทได้เป็นถนน เราเลือกอันนั้นผิดอ่ะ หมายความว่านี้ไม่รอดแล้วปะ เพราะว่าถ้าเราบวก1ก็น่าจะอีกนาน next เอาใหม่ดิ ยาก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 อีกรอบหนึ่ง play ภาพไม่ต้องเล่นระยะเนี่ยถึงจะชัดอะ โอเค เอ้า มันไม่ต่ออัน เซฟ เอานี่ไง เอาบอร์ดรัน โอเค ต้องกดค้างด้วย รีสตาร์ท เอาใหม่ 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 ยังไม่เข้าใจ แล้วเรามี2บาทเราลงบ้านก่อน โอเค เอาหมดเราก็ลงถนน ตรงนี้มันเป็น lake พอดี แต่ตอนถ้าลงตรงนี้จะ work มากเลยโอเค next โอเค บวก10อันนี้เข้าใจละ โอเค อันนี้มาก่อนเราเล่นอันนี้ได้เราทำ bus stop โอเค แล้วก็ตังหมดได้ถนน บาทนึงอีกโอเค Clean Town โอเค ถ้าคุณลง สิ่งก่อสร้างสีแดงคุณจะบวก1 environment กับ Vulnerable Ukraine จะบวกเอ้ยโอเคงั้นเรา ไปสาย clean อยู่แล้ว โอเคคราวนี้ อันนี้ดิโอ้โห มาสาย clean ละ นะต่อถนนตรงนี้ก่อน มี park เหรอ3บาทตังไม่พอมีบาทหนึ่ง งั้นลงอันนี้แล้วกัน อ่าฮะ โอเค next small trade กับ police operation remove organized crime เฮ้ยนี่น่าสนใจ remove 5 stack of โลกเหรอ อันนี้มาก่อน โอเคคราวนี้เราจะบวกอันนี้ได้อันนี้จะลบน้ำ3นี่บวกน้ำอันนี้ดิ โอ้ โหแม่งใหญ่กว่าที่คิด อ๋อโอเคถ้าสร้างเราจะได้ถนนด้วยโอเคโอเค อ๋อไม่ได้อะได้แค่แบบรอบข้างอย่างเงี้ยเหรอ Pricing in the green area โอเค เราตังหมดตังหมดเอาต่อถนนก่อนทั้งนั้น โอ้ โอเค water pump อันนี้ดีกว่าเราจะไปสาย clean heat wave ขึ้นความร้อนเหรอ อ่ะจบไป มี3 บาท เราเล่นอันนี้ได้ แล้วเราก็จะลงบ้านข้างๆได้ใช่ปะ หรือไม่ก็ไปแก้แต่ตรงนั้นมันไม่มีที่ให้ลง แบบนี้จะ work กว่า อ่ะ โอเคต่อไปเหลือบาทหนึ่ง บาทหนึ่งลงอันนี้ได้แต่อันนี้มัน อ่ะ When you ฮะ click on mayor button to draw card mayor button อ๋อโอเคโอเคโอเค Whenever you plan a building that cost จะบวกไฟฟ้าเฮ้ยน่าสนใจอ่ะ โอเค โอเคเราไม่มีอะไรละอันนี้คือทิ้งการ์ด1ใบเหรอ6 บาทเลยเหรอ อันนี้แล้วกันเอาราคาไม่งั้นจะเล่นยาก โอเคเรามี4 บาทเราสร้างพื้นที่สีเขียวนี้ได้ แต่ว่าเราไม่มีถนนว่ะเราต้องการถนน นี่ตรงนี้มีให้เล่น แล้วก็ถนนต้องเว้นนี้เพราะถนนต้องวิ่งตรง ต้องประมาณ นี้แล้วกัน โอเคตอนนี้ safety เราลดแล้วเราต้องหาบวก safety next เอานี้มาก่อนมาเล่น โอเค โอเคเราได้ถนนมาละ เรา ต้องอันนี้เป็น bus stop อ๋อเงินหมดใช่ป่ะ ทำลายการ์ด โอเค Police Station บวก save หมดแต่ลดน้ำ อันนี้จะลด2แต่5บาท ลด3ลด4ลบน้ำ น้ำเรา1ไฟฟ้าเรา3เอาไฟฟ้าแล้วกัน โอเค แล้วเราจะมาเล่นบัส เพราะว่าเราจะได้เพิ่มคนใช่ปะ เราจะได้โรดแล้วเดี๋ยวเราต่อรถมาทางนี้ได้ นี่ต่อรถทางนี้ได้ ไม่ก็ไปเล่นข้างบน ข้างบนตรงนี้น่าจะได้ ตรงนี้ดีกว่า มีอีก2บาท อันนี้จะบวกไฟฟ้า กังหันลม ภาพมันแอบแบบ โอเค บวกน้ำ2ด้วย3บาท เฮ้ย อันนี้ น่าสนใจ บวก safety แต่ลดไฟฟ้า3บาท เฮ้ย อันนี้ดีกว่า ปัญหาคือไม่มีถนนนะ อันนั้นเราวางกว้างไป มันต้องเลือกการ์ดเหรอ ทำลายการ์ด คลินิกลงตรงนี้ได้ โอเค ไว้เท่านี้ก่อนละกัน มาลอง test ไลฟ์ดู เดี๋ยวไปเช็คย้อนหลังว่า